อาจมีคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 2 เดือนควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง NICKKU Channel นะคะ
มาเราต้องทาปากแดงเหมือนเขาป่ะเขาทาหน้าขาวป่ะวะ อ๋อมันต้องตั้งปิดอย่างนี้
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ
ฮะ นี่คนนี้คนนี้
ฮะ
คนนี้คนนี้
ไหนคนนี้คน อันไหนเลียฟัน
เราต้องแบบว่าโซโบได้เราแบบว่า
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โซโบ
ก็มาไม่
ไม่จับผีไงโซโบเลตลากาโดอูลาอูลาโปะแล้วก็5 4 3โซโบโซโบเล
รู้ตัวไหมว่าตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
โซโบเลตลากาโด
กำลังท่อง dialogue อยู่นะคะตอนนี้ นิคุกับ dialogue ของเขา นิคุเอ้ยอย่าเพิ่งคือในคลิปอะมีที่คาดผมด้วยพี่ใช้อะไรคาดผม
มันไม่ใช่ที่คาดผมมันเป็นไอ้นี่มันเป็นเหมือนหมวกแบบหมวกไหมพรม
อ๋อแล้วตอนนี้อะไรอยู่ในหัวพี่
กางเกงใน
<laughs>
ทำไมอะ ไม่ไง ทำอะไรวะเฟี้ยวอ่ะทำไม
กางเกงใน
หนูตั้งหน่อย
มันเป็นกางเกงในนะคุณ
ไม่เป็นไร โดเรซากาโดอูลาอูลาอูโด โซโบเลซากาโด 3.9 นึง อะไรนะ
สุโบเรซากาโด
ไหนลอง test หน่อย
นี่คือเบื้องหลัง
ลอง test ลอง test ลอง test นะ
ของ
มาอย่างเงี้ย
อ่ะ
ตัวอะไรวะ
นี่คือเบื้องหลังของนิคุ นะคะในการ
โซโบเลซากาโด
ทำ TikTok ให้มียอด follow ถึง
โซโบเลซากาโด ตุกตอก
5 ล้านคน
TikTok 5 ล้านคนฮะ
นี่นะคะ
มาโซโบเลซากาโดมา โซโบเลซากาโด 3.9 ล้านเอ้ยไม่ใช่ 3.9 โซโบเลซา โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวก่อน อะไรอ่ะ
TikTok ยอด follow 5 ล้าน ต้องทำถึงขนาดนี้เดี๋ยว
ต้องอย่างนั้นดิ
ฮะ
ต้องอย่างนั้น
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องขนาดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมา
จริงเลยวะ
เหลืออยู่ล้านเดียว4
เป็นไง
ล้านหายไปหมดเลย
ลงทุนเนาะ
โบเรซากาโดและอูลาอู หรือจะให้พี่เรียนฟันแบบเหมือนเขาเลยป่ะหรือว่าเอาแบบ
อันนั้นเหมือนเขาทำไง
ถ้าเหมือนเขาตรงนี้ แต่ถ้าแบบที่ไหนก็ ไง
เรียนมันก็ไม่เท่อยู่ดีเอาจริง
ก็ทำเหมือนเขาอะ คนเล่น TikTok เขาจะรู้ฮะ
ทำอะไรคะ
เต้นยังไม่เคยเห็นเขาเต้นอย่างเงี้ยหรอ
เอง หาลิฟ
ทำไมเป็นงี้วะ
เจ้าพ่อ TikTok ของเรานะคะกำลังต้องทำงานแล้ว นะ ทำไมลงทุนจัง
ได้ละ น่าจะได้นะ
ลงทุนไหมรู้สึกว่าลงทุนไหม
ลงทุนมาก
ลงทุนไหม เอาจริง
จริง
So boleh sadar jo yang pura-pura
เมื่อคืนลงคลิปไปตอนกี่โมงนะ
ลงคลิปไปตอน ประมาณกี่โมงอะทุ่มสองทุ่มปะ
อ่าน่าจะใช่
ประมาณทุ่มสองทุ่ม
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้กำลังจะเที่ยง
ไปดู ดูซิยอดวิวเท่าไหร่ละ
เอางี้ตอนนี้ มันจะมีบอกว่าลงกี่ชั่วโมงใช่ไหมตอนนี้ลงไป18ชั่วโมงละยอดคนดู ก็17ชั่วโมงตอนนี้ลงไป17ชั่วโมงนะ
ยอดคนดู
ยอดคนดูนี่
เห็นไหม เท่าไหร่อ่ะ9.3 ล้าน
9.3 ล้านยอดคนไลค์หัวใจ 925,000
ใช่เห็นละ
ก็
รู้สึกภูมิใจไหมที่ตัวเองทำคลิปนี้
คอมเมนต์ 7,000 กว่าตอนแรกก็ภูมิใจว่าเฮ้ยชั่วโมงหนึ่งทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเซฟหน้าจอเก็บไว้ด้วยไง แต่คือหลังๆเหมือนมากเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเหมือนไปฝาแฝดกัน จริงเหรอวะ เหมือนจริงๆเหรอวะ แล้วก็มีคนเอามาเทียบกันไว้เอาเป็นการแข่งขันกันเลยตอนนี้นี่ เหมือนเนาะ เป๊ะซะด้วยกู
<laughs>
เหมือนก็ได้
รู้สึกยังไง
ไม่น่าทำ
แต่ยอดคนดูเยอะนะ
เยอะมาก วันนี้น่าจะ10 กว่าล้านอยู่
เอาไงดี
ลบได้ไหม <laughs> นี่ผมได้ challenge ใหม่แล้วเลยก็คือต่อไปนี้นะใครไปเจอคลิป TikTok ไหนเจ๋งๆนะหรือปั่นๆฮาๆนะผมจะก๊อปปี้ให้เหมือนเลย โอเคนะ
เอาให้เกิดดราม่าเดี๋ยว
มันจะดราม่าไหมอะถ้าสมมุติว่าแบบบางคนแบบฟันเหยินไงแล้วเราไปเอาฟันเหยินใส่เงี้ยมันจะเหมือนแบบเป็นการแบบบูลลี่เขาปะวะ
ไม่
เอาประมาณอย่างนี้ละกันเอาเป็นแบบอะไรอยากให้ผมเอางี้อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะ
ถือ
พวกคุณอยากให้ผมทำคลิปอะไรใน TikTok แบบ feel แบบ cover นะส่งมาเลยแล้วเดี๋ยวผมจะทำเบื้องหลังให้ดู
ไกลเกิน
เดี๋ยวผมจะทำเบื้องหลังให้ดูนะว่าผมทำยังไงแต่ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมเป๊ะมากคราวหน้าจะไม่เป๊ะขนาดนี้ มันเหมือนทำร้ายตัวเอง <laughs> ไปแล้วครับผมอันนี้คือ อะไรนะ
เบื้องหลัง
หนุ่มเกาหลีกับผ้าม่านคู่ใจนี่ vs หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้คือมีคนเอามาลงอ่ะ เอาจริงมันเหมือนกันเหรอวะ
เหมือนอยู่นะ ฮะ เป็นอะไร
เหมือนก็ได้ เหมือนครับ เอาจริงๆมันเหมือนค่ะ ลองทำแบบฉบับตัวเองหน่อยได้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเอาแบบฉบับตัวเอง แต่มันคงไม่ได้เยอะเท่านี้เนาะ
อืม
ว่าไหม
So boleh sadar jo yang pura-pura pom.